วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะให้พ่อแม่ดูความงามของหนูนักเรียนนะคะ แล้วเด็กนักเรียนจะทำอะไรได้ล่ะคะ รู้จักพี่มันไหมคะ รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เด็กนักเรียนรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
รู้จัก
อ๋อ
แล้ววันนี้เราก็จะเล่นระบำชื่อว่าเพลงอะไรคะ
เพลงพี่มันค่ะ
ถูกต้องค่ะ และวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะ เล่นระบำสวยมากนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาดูของ หนู ของน้องนะคะ
ขอแทรกนิดนึงนะครับ
ค่ะไม่ได้ไม่ได้
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อย่ามา
อย่ามาปันปอน อ่ะค่ะ
ที่มันผิดเอง ที่ทำให้ถึงไม่เป็น หน้าตาพี่ก็ไม่เด่น ที่เป็นแค่ตัวซ้ำรอง เพราะน้องเป็นปี พี่ยังต้องโคเจ็บน้อง อย่าจัง
โป๊ค่ะโป๊ค่ะลูกโป๊ค่ะ
ให้มันหลุดนะ มันหลุด ที่มันผิด